วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ด แต่เราจะมาดูกันว่ามีของอะไรในเซเว่นที่แบบทำให้เราดับความเผ็ดร้อน ร้อน เดี๋ยวไปเจอกันตอนไหนดีอะ อ้อ ชุ่มฉ่ำ ข้างนอกโคตรร้อน โอเคทุกคน เราจะถึงเป้าหมายแล้ว เราจะถึงเป้าหมายแล้วทุกคน เราจะถึงเป้าหมายแล้ว เราจะถึงเป้าหมายแล้ว
มันไม่มีเผ็ดหรอ
ไม่มีเผ็ดหรอ
แย่แล้ว แย่แล้ว
เฮ้ยทุกคน มันไม่มีมาม่าเผ็ดว่ะ เออ เจอแล้ว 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 เอากระปุกเดียวก็พอมั้ง ผมบอกน้ำดงว่าเอาอันเดียวพอแล้ว แล้วแบบโอเค ใครกินแบบ ใครกินได้หลายคำอ่ะ เออ ชนะ คือมันไม่สะใจ เอาไปสองอัน
ไป เจอกัน
ที่เราก็ได้มาม่าเผ็ดมาแล้วนะครับ เราก็ร้อนเลยแบบกว่าจะเจอเซเว่นที่มีนะ หายากมาก ตอนเนี้ยมืดแล้วใช่ไหม โอเคครับ ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ากติกามีอะไรบ้าง แรกใส่น้ำพริกก่อน
A few moments later.
เรียบร้อย เรียบร้อย ทุกคนครับ ผมใส่พริกไปเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของมัน น่ากินใช่ไหมล่ะ แต่ก็คิดหนักอยู่นะ ไปไป ไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว ไปไปไปกลับบ้าน แล้วทุกคนเราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อม มั้ง มั้ง มา
หนึ่ง สอง สาม จับเวลา
เริ่ม กินเลยว่ะ
หยุด 1 นาที ถึงแล้ว ดูในคลิปได้
เหงื่อแตกว่ะ
เลเวลที่ 2 ครับ เริ่ม อันนี้ก่อนเลยนะ
นี่นะครับทุกคน นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
ดู
คุณตั้งคีย์สูงเกินไป
เหงื่อ
จะตั้งโขนละ
A few minutes later.
ไม่ไหวสิ เผ็ด เผ็ด ทุกคนคือแบบ ดูดิ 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 เหงื่อ เหงื่อ สามที เป่ายิงเป่า เอา ไปยิงฉุบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ผมชนะ
อ่ะ มาทุกคน มา มา มา
รอบนี้ใครชนะได้กินของตัวช่วย
โอเค1 2 3
โอ้โห
ได้กินของ ตัวช่วยครับ
กินตัวช่วยไป แล้วผมก็จะ
ลงมาครับพี่กินนมครับพี่กินนมครับ
คุณมีเวลากินตัวช่วย5 นาที5 วิ5 นาทีไปนะ1 2 3 4ได้อีกไหม5เออพอแค่นั้นใช่ไหม เวลานี้ใครแพ้คุณจะเจออาวุธเสริม คุณจะได้รับไป2 ซอง
ผมแบบไม่ไหวแล้วว่าดูดิ ดูแบบ เหงื่อไหลเต็มน้ำมูกด้วย เราจะ ผมว่าผม
อย่าเพิ่งยอมแพ้ผู้ชายด้วย
ดูดิน้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหล
เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ใช่กูเป็นตุ๊ดตุ๊ด
Oh my god! Wow!
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า
นั่นเมียกูไม่ ยา
มา คนชนะได้นี่คนชนะได้นี่
คนชนะได้น้ำตาลคนแพ้ได้อะไร คนแพ้ได้พริกป่น พริกป่น
มา
1 2 3 1 2 3น้ำตาลนะครับน้องๆผมได้น้ำตาลนะครับน้องๆ นะครับแกะ ฉีกละฉีกดู อ๋อ น้ำตาล
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสื้อเปื้อน
ได้ทีเอาใหญ่นะคุณเนี่ย
ป่าป่าป่า
แสบแขน โอ้ย
ว้าวอร่อย
ขี้แตก
อร่อย
แล้วพรุ่งนี้มีอัดเพลงด้วย ขี้แตกค่าห้องอัดโอ้โห โอ้โห
มา
เดี๋ยวคนก่อนคนก่อน
คนกินดิคนกินดิใช่ไหมคุณกินใช่ไหม
คุณจะกินเดียว
ผมรู้คุณกินผมรู้คุณกินผมชนะไงโอ้โห
คุณจะกินเป็นเพื่อนผมก็ได้นะ
ผมจำได้อะครับ
มาสิแม่มึงเลย อ่ะ เอานะ
โอ้ยดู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  โอ้โห เขาอร่อยอะครับน้องๆเขา อร่อยไหม
มาสิ มาสิ
อ่า
มาสิ มาสิ
อะไร
มาสิแม่มึง เดี๋ยว
อันนี้ด่าเหรอ
มาสิเพลงมาสิ
อ๋อ แล้ว หนึ่งมาเร็วมาเร็ว
เอาเล่นอันนี้ดีกว่า
อะไร
เห็นไหม
อะไรวะ
อันเนี้ย ปุ๊บ ถ้าไม่ไปทางเดียวกัน
โอเค
อีอ่ะ
<laughs> ผมชนะไงผมชนะไงผมชนะไงแต่ผมได้ตัวช่วยนี่หว่าผมไม่กินตัวช่วยนี่หว่าโอ้ยกินนมอ่ะดู
กินไปไหนกินไปไหน
ผมขอเลือกบทลงโทษได้ไหมครับ
ว่า
คุณถอดแว่นนะครับ
ถอดแว่น
แล้วคุณก็ทำหน้าตาตลกใส่ในกล้องนะครับ
ไม่ผ่านต้องยังไง
เอาใหม่เอาใหม่
ดูตัวอย่างดูตัวอย่างดิ
เนี่ยเนี่ย
พอแล้ว
หนึ่งสอง อันนี้
ตาโอ้ยมีตับท่านหนู
เนี่ย
ไม่มีเส้นเลย ฮะ อันนี้พูดความจริงนะ
มา
ปากชาแล้ว
มาตามผมตามผม
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่หมดเดี๋ยวผมจะเยอะ
เอาเยอะเอาเยอะ เนี่ยคุณย่าเคยพูดไว้ว่า
นะ
ต้องกินให้เยอะมันจะได้ซึมซับในหัวใจ
ชิวชิวชิว
ชิวมันร่างกายพี่มันซึมซับความเผ็ดไปแล้วไอ้น้องเอ้ย
มา
ใครมีเผ็ดกว่านี้แนะนำมาเลยแค่นี้ทำอะไรผมได้เฮ้ยบอกแน่บอกแน่จักหน่อย
บอกอายได้บอกว่าเจ็บมองใด
ซ้ำนี่นึงขี้มูกไหล
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้คือเกมจบไปแล้ว ผมชนะ ขอย้ำนิดนึง ใช่ไหมน้ำลง ผมชนะใช่ไหม คุณยอมแพ้ไหม
โอ้
ผมเก่ง โอเคลองกินตัวช่วยวันนี้ โอ้แบบผมว่า
โอ้ยจะมันจมเหนียงดอกภาษาต้องมึง ซับเดินไม่จี ซับเดินไม่จี